สวัสดี ยามแลง บ้านโนนงิ้ว อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา
ได้ออกจากบ้านแล้ว ก็บ่อยากเข้าบ้าน <laughs> เอาจนมืด
ฟ้างามเด้อล่ะ
โอ้ย
ผู้สาว
ค่อยๆ ค่อยๆ
ผู้สาวขี่รถ
เออ
เข้าแถวนี้ดี
โอ้ เดี๋ยวฉันจะพาเจ้าไปหม่องนี้
ไปหม่องไสอีกอะ
ทางกลับบ้านเฮานี่ล่ะ เมื่อกี้นี่เฮามาทางหนึ่ง
เอ้า
มื้อนี้เฮาจะกลับอีกทางหนึ่ง
เอ้า บ่ฮู้จักทางดอก ไปทางใดก็ไปหมดแล้วล่ะ ถุงเอียงเขาน่ะ
ไหน ถุงปุ๋ย
เนี่ย
อันนั้นถุงปุ๋ย อันนี้กระดาษเด้ ซีนยังไง
ซีนเนี่ย เอ้ย มาตากไว้
นี่ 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 อันต้นบักม่วง เออ ต้นบักกัน นี่ บักม่วงอาสงนี่
ดิ
นี่บ้านอาสงนี่
ดิ มึงคอย มึงรู้จริงนะ ยืนคอย ยืนคอย
คอยคุยดีว่ะ
ยืนซองแนมอยู่อะ
มาต้องมาจอดก็บ่ได้
เออ ยัง
บอกไปไส จะกลับบ้านแล้ว
กลับแล้ว กูว่ากูวิ่งตามมึงกัน กูว่า โอ้ กูโทรไปหาอีวันน่ะ
เออ
กูใจหาย เออ จอดก่อน เอากูไปงง
เอาหัว
โอ้ย ผมมึงยังเวียดแบบนี้ กูเสียเส้นเนี่ย ไปจอดหุ่นมัน ไปจอด กูเสียหุ่น ไปจอดนี่ก็ถอยไปหุ่น กูเสียเส้นเนี่ย โทรไปหาอีวัน
ว่ากูว่าเป็นญาติมึงติวะติ
โอ้ กูก็ว่าพี่กูตายแล้ว ฮ้องไห้มาจนปล่อยถุงฮอด กูปล่อยทิ้ง ปล่อยฮอดทิ้งถุง ถอยรถไปหุ่น
ให้เขาอยู่ไปตาย
โอ้ย ผมมึงนี่เป็นแบบ
สวัสดีค่ะ
ไป โอ้
อ้าว
อีวันโทรมาตาม กูเสียใจเลยเนี่ย โอ้ย ตาย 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 เปล่า โอ้ย ใจ ตีฮอดถุงกู ไปถอยนู่น โอ้ แบบนี้กูว่าเอาอีกแล้วแม่ ไม่ โอ้ เสียเส้นเลยกู วิ่ง คุณถอยมาถาม ถอยไปอีก
นี่เขาไผเนี่ย
ไหน นี่ อันนี้เขา อันนี้นี่เกี่ยว 3 ไร่ของลุง
มันลักเขาแต้ว <laughs> ลักเขากลับบ้าน
โอ้โห ตายตายว่ะอีปันว่ะ
มันไปหยังถามบ่ล่ะ
รถอะไร กูยังบ่ทัน
ฮะถามบ่ว่าอีถามบ่ว่าอีวันอีเจ้ามันไปใส่ไปถามบ่ล่ะ
เออมันมาจังไดของมันว่ะมันมามันก็ไม่เบาอะไรมัน โอ้โห โอ้กูเบาได้เลยแต่ยีนักกูในนักกูว่า แค่นี้ก็ว่าเจ้าบ่ไปเบิ่งลุงเนี่ยเอ้าบ่มีเวลา เนี่ยเกี่ยวเข้ามา สองสามไร่
แตงบักแตงอีหยังบักทั่วติน่ะ
ไหน
เนี่ย
แตง
มาจอดดีเครียดให้เลยแม่นบ่
ว้ายกูโทรไปหาอีวันเด้ โอ้กูว่างานเข่าอีกแล้วว่ะกูออกกล้วยลงกูก็วิ่งเลยแล้ว มื่อนี้กูไปช่วย แต่โอ้ ว่ามาคุยกันอ๋อโอเคว่ะ ตายแล้วกูนี่ว่ะ
ย่านหลานพ่อแม่ว่าพ่อแม่ดอกคำแล้วไปอีกว่าผู้เดียวน่ะรออยู่บ่ได้
กูว่าอีวันต้องวันว่า
เออ
มันมาอย่างไหนมันมามาพูดว่ากันนั่นว่ะ
เออ
เจ็บมาแล้วขอแม่เจ็บขอให้หลานด้วยกันตก
เขา
เออกันนั่นน่ะ แล้วก็มอง
ผักอีหยังเนี่ยผักอีหยังเนี่ย
เจ็บมาถั่วบางอย่าง มาเจ็บมาลูก
ผักกาดขาว
ผมกินเป็นบ่พริกขี้หนู
อุ้ยผักฮุง
อันนั้น ฟันทิ้งมง เนี่ยมันเจ็บมาก่อน มานั่งก่อน
ว่าที่ถอดสายออกเลย
โอ้กูปวดประสาทกูว่างานเขาแล้วเต้ากูก็ขึ้น
ถอดสายต่อ
ท่านจะว่าเจ้ากินแต่เราก็ไปเบิ่งพี่
เออแม่น เราคือบ่ห่วงเรา
อาความดันพาเข้าโรงพยาบาลเมื่อวานกูพาไปโรงพยาบาลด้วยนี่ อยากเจ็บ
อันน้องกูบ่มีดอกกูปัญญามีแต่
แน่แน่
เว่าเป็นเด้
โตบ่มีดอก
เรื่องที่ของกูว่า
โตบักโตมันกินกูบักสองก็กินกู
ต้นขิง
เออ
มีแต่บัก
คือหลายแท้
วิ่งกู
กินแต่เราอยู่หั่นล่ะ
อันนี้ก็ว่าเจ้าก็ไป บ่ได้มันยาก เจ็บปะก่อน โอ้กูจะโทรหาอีปัตตะวันเมื่อกี้เนี่ยกูเสียใจเนี่ยกูตาว อันนี้ว่า ตายถามมึงเอา
ผู้ใดวะ
กูเนี่ยกูขับรถจึงทิ้งถุงปุ๋ยทิ้ง อันนั้นกูว้าขับมาล่างมาล้อเลย โอ้กูเสียใจ
เพราะว่า ฉันเห็นเยอะฉันเห็นขนาดเราขับรถน้ำก่อนฉันเห็นว่าฉันเป็นเหี่ยวนะ เอาคือหายวะ
กูเสียใจ
คือหายวะเอาอากูหายไปไหน ไม่รู้อ่ะ ก็เลยไปหาลุงพันธุ์
โอ้โหถ้าแบบนี้กูงานเขาไปไรน้อยหลานมันเบาแบบนี้กูก็
ทั่วขึ้นข้างแล้ว มึงก็หาปลูกของกินเป็นแท้
ย้ายย้ายเรา ย้าย นี่เราขายเบิดแล้วเนี่ย
ตี
เอ้ย นี่ ได้เก็บไป มาขอให้เจ้า
ดกคักขนาดเลย
ว่าผมนี่อ๋อมันมาแบบนี้มันมาแบบไหน
มาหาบักฮุงไปตำส้ม
อ่ะไอเอากล้วยลงกระถิน ให้ลงเรือเองก็พวกกันแล้ว
ลงทานเลย
ว่าสิพาพ่อซื้อกิน แต่ลงไปน้ำเพิ่นเพิ่นก็ว่า
ว่าโอ้เสียใจไม่ใช่โทรไปหาไอ้แต้วอีวัน
บ่ตายดอกบ่ตายดอก
กูเสียใจเลย ท่านนี่เมาเนี่ยเจ้าบอกไปหาอีเนี่ย
เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นศิษย์เอกแล้วล่ะ ต่อกันหมดแต่กันไม่แล้วล่ะ โทรนิมนต์พร้อมโทรหากันพร้อม
ขออันนั้นเนี่ย
บอกฮอดหวย
พี่นาง พี่นางขออันนี้ไปจากต้นกระกอเนี่ยไปปลูก
อหย่าง
นี่นี่
ทิ้งอ่ะ
บ่อันนี้
อันไหนเนี่ยอันไหนเนี่ย
บักผักซีละผักซีไปเรื่อยนี่
ผักชีไปเรื่อย
จะไปปลูก
ไปปลูกแสงบ้านเฮา
ให้ยายน้อยปลูกเออ
โอ้ยกี่เกิดบ่เนาะ
เกิดใส่กระถาง
มาเนี่ยอ่ะ
แต่ลุงเดือนกูกันใหญ่มา
กูขึ้นหนักแท้ถือให้แล้วเนี่ย
เราบ่ให้ถือหรอกเราย่านหลานมื่น
ฮะอีแต้วมึงหาเจ็บมาชอบพี่กินหูนั่นแต้ว
ฮะ
พี่กินหู
เราจะเว้าเฮ็ดหยังเจ้าคือบ่เก็บให้ลูกให้หลานเจ้ายืน
พูนพริก
บอก
เฮ็ดหยัง
ขี้หนูสุก โอ้พุ่นอันดกอะ
มึงเจ็บมาตัว
เจ้าคือบ่หยิบ
โอ้ยมันบ่หลาย
เอาไว้ให้อาแล้วขายพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ย ไก่
มันบ่หลาย
พี่กินหูไปตาม
พูดน่ะเจ็บเลย
เจ็บเอามันใส่ถุงมัน
ไป
ไปเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญที่เรานั่นน่ะบุญไป ไปไปกัน
ฮะ
แหมกู
ป๊าดบักฮุงขนาดเก็บไปแต่บักคู่ถังแล้วเด่น
ว่าพี่เฒ่าตายแล้วว่ากูห้องไห้แล้ว
สร้างเป็นแท้ล่ะ
จื้อบ่เจ้าจื้อบ่เจ้าบ่ไปหลายอ่ะเจอหลานเฮ็ดผิดเจ้าจื้อบ่
จะโทรไปหาอี ฝัน
อย่าเฮ็ดอีกบัดนี้แล้วว่าโอ้ยบักโสก็บ่มาหากูบักสองก็บ่นี่มีแต่บักสามน้องกูแล้วว่า
วิสาไปทุกมื้อทุกมื้อเด้
กูก็เก้าขึ้น
เออ เก่าอีหยังคือกินเหล้ากินเบียร์
อ้าว หามันก็ พาไปหาหมอหมู่วานนี่เด้เนี่ยสองมื้อ
โอ้
แต่
ท่านนี่ก็บนเนี่ยเจ้าบอกไปหาลูก
เกือบเนาะกูบ่แม่
เออ สวยเลย เอามันหลายอยู่เด้อเนี่ย เดี๋ยวขึ้นหน่อยเดี๋ยวมึงเก็บมาสั่นโว้
คนเดียวนะแก้ว
ฮะ
อยู่คนเดียวเนี่ย
แผล
เนี่ยเดี๋ยวอาแบ๊มึงก็เข้าบ้านแล้วเนี่ย
เรากับเจ้าก็กินแต่เหล้าไผอยากอยู่น้ำ
เอาอีกแล้ว
ดีแล้วเป็นยังเรายุ่มเจ้าปะนี่แล้วทิ้งก็ได้ได้เนี่ย
อาโสเอาถุงมาให้ใส่บักพริกเนี่ย
ดีไปยังละอ่านแล้วเบิ่งเจ้าอ่ะเว้ยถ้าทีนึงเขาทิ้งไปเบิดแล้ว
เนี่ยนะก็ได้
โอ้ยเขาก็ว่า ตอนหนุ่มๆมันเป็นคนดีนี่แหละเขาก็เลยเบิ่งไว้
กิน
กูกับม้ามือเดียวก็ไปเลยเจ้า
ฮะ
กูพาไปหาหมอพาแม่ไปหาหมอพามือเดียวไปเลย
เออ
ไปอยู่กับน้องจิ๊บกู แม่มึงช่วยนะ
อีเมียโทรหาวะ
เดี๋ยว
อีเมียโทรนำวะ
แต่ที่นั่นเราก็คิดว่าอาโซ
เดี๋ยว
เครียด โทรตามนั่นแหละ
เดี๋ยว ห้องไห้เลยกูห้องไห้เนี่ยมัน เมียยังมาซ้ำเติมกัน
เออ
หาว่าเจ้าบ่ไปเบิ่งเรา กูก็โทรไปหาอีวันนั่นแหละ ไอ้ผมมันนี่มันมาหากูทำไมมัน
มันเลยไปสิ
มันทำไมมันหายไปเงียบวะ
เออ